มาพี่มามาพี่มา
เฮ้ยถ่ายคลิปให้กูนะ
เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้มาปล่อย วาวครับผม เป็นวาวจุฬา130เส้นดวงเดิมของอาปาเช่บ้านสวนดวงนี้ กับผมได้มอบให้อาปาเช่แล้วเดี๋ยวไปเรียนบุรีรัมย์กับน้องเมีย ไปอีกไปอีก เอาพุ่นดวงพุ่นครับ วาวสนูครับธงสาไทย มุ่นมั่งคู่หนง อยู่แล้วเด็กน้อยกำลังไปผูกเสียก สุดยอด อันนี้กำลังเหลาการล้านเด้อพี่น้องอันนี้เป็นการล้านครับ วาวการล้าน ของหายาก <laughs> เพิ่นว่าดอกว่าแต่ว่าบ้านข่อยหาบ่ยากเด้ใครอยากได้การล้านสนใจสอบถามได้ครับ สอบถามได้เลย การล้าน สนูดังบ่เนาะสนูดังบ่เนาะเฮ็ดไหมนี่เนาะ อิหยัง กระดึงนี่แม่ดึงให้มันตึงแม่เดี๋ยวมันก็ออก ไปเฮ้ย ดึงยกขึ้นแม่ ยังมาอีกยังมาอีก แม่มาทางพี่ มาตามวิถีเสียงไหมเสียงมันขวากุ้งใหม่ไหม พี่มาพี่นี่แล่นตรงไปนี่ ตึงเสือกตึงเสือกก่อน แล่นมึงตึงเสือกก่อนเด้อไอ้จ้ามึงตรงมึงบอกมันสิจับเข้าบอกปอบนี่เฮงมักปล่อยอันอยู่ดีก็ซัดขึ้นแม่ ขอไปในความบ่สุภาพนะครับคำหยาบจักหน่อย หมู่พวกเพื่อนฝูงอยู่นำกันนี่แหละครับตามภาษา อันเด็กบ้านนอกเนาะ เนี่ย ฟิล์ม เอาไป เอา เดี๋ยว แล่นมันมันสิแล้วมึงยังมามันน่ะแล้วแล่นเลย ไปแล่นเร็วๆ ไปบุญไปบุญ เยี่ยม ปล่อยเสียกปล่อยเสียกดูแล้ว มือแม่มือใหญ่จังสั่นมัน โอ้ดังดีเสย วาวสีชมพูพี่น้องเห็นบ่กล้องเห็นดีบ่ ปล่อยเสียกปล่อยเสียกระวังมันดีดข้างอย่าขวางเลย แม่งถิ่มฮอดเกือบ
โอ้ยขวางละ
เอียงซ้ายยังน้อยอยู่ว่ะ โอเคไหม มาตะกล้องน้ำมาตะกล้องหนูมา เซียนวาวพิจิตร เดี๋ยวเซียนวาวอำนาจ ไป สั้นดีครับเรียกวาวดวง กล้องจับเห็นบ่หำ กล้องจับเห็นบ่
เห็นเห็น เห็น
พูดไหมพูดไหม เห็นวาวบ่ เอาเหลือมมาเรียนบ่วาวไหมมีแต่มือนี่ บ่มีผู้เรียนเห็นเล่า
ธนูจานอาร์ต
แต่นู่นคู่หนองแต่ว่าการเปลี่ยนเข้าซื้อ
บ่
ลมดีเรียงทึ่ง
เออ
ไปเลย22วัน22พฤศจิกาครับลมเริ่มมาแล้ว ตาม ยากรอากาศเพิ่นว่าไว้อะเนาะ โอ้ของโชคคุณคืออยู่ดีเถอะวะ นิ่งกิ๊บเลยฟังสนุเลยสบายใจ ซุ่มถึงมาทำ สีมันจาง
ถึงอยู่ถึงอยู่ชัดเลยเด้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คือเป็นตะปอยอย่างเสือก
เออค่อยๆไปล่ะ
เอียงซ้ายยังไงก็ว่าที่เหลือคือเถียงอยู่อ่ะ ไป ไป ไปมา
แม่งซัดขึ้นสวดขึ้นเลยวะ แกเข้ามาได้นี่
สร้างอาร์ตอาบเซ่บ้านสวน
สุดยอดมากครับ
<laughs>
แกเข้าไหมล่ะ ใต้ดีครับว่า เลย
ดวกดวกดวกแบบนี้ดวก
ซัดจวดขึ้นเลยเนาะ
เบิ่งบุญ
เออซัดขึ้น นี่
สุดยอดครับ
มีสนุก
เอียงอยู่หน่อยนึงเนาะตัวเนาะ
เอียงซ้าย
เออ
ต้องเบิ่งว่ามันสิหมุนบ่เพราะว่ารอบมันล่าสุดมันบ่หมุนนะ ดีเลย
อันนี้กูแกเข้าขึ้นอีกเลย เตือนเด้ต้นมึงจะเบิ่งมันบ่แงะแงะแงะแล้วนะ
บางเหนียวไปผูกกันในของเก่าได้ผูกอยู่ค่าด้วย
แม่นบ่ล่ะ
พ่อไปวะเสือกไหมหัวเหย้าเลยดิ
เอาอีกเนี่ยก็ได้ต้น เพื่อว่า
มืดอันยุงๆนี่แหละ มืดชุ่มยุงๆนี่แหละ เหย้าดิ ผูกดีวะล่ะหำ อานนท์ แน่เซียนวาวอีกคนหนึ่งครับมือไม้ดาวลุง
เบิ่งครับเบิ่งเอาครับ
เว้ ยเซียนนนท์ไหม
นิ่งครับวะเฮ้ยเงียบครับวะ
เงียบแต่ว่าลมบนมันมีเด้ขึ้นเลยไปไหมนี่มันของเขาล่ะ เนี่ยไปไหมยังสิเห็นเนาะกอไผ่เนี่ย
เบิดขึ้น มาทานดู ดอกเดียวจบเลยวะ
เอาละนี่เอาละเอาละ
ต้นต้องลองปล่อยให้มันอัน
ตึงขึ้นแล้วเนาะ
ลองอันให้มันลงแบบมันสิแงกแงกแงกวะ
บ่มีแงกลมมันนิ่งแล้วไหม
ไปปะ
เอาละเอาละไปมัดไปมัด
แม่นวะต้น
ไปเอาดวง160มาแล้ว
จบคลิปเลยป่ะ
จบคลิปเลย นนท์ก้าวปิดคลิปดู
ไปเลยสิก้างเลยเจ้า
ก้าวปิดคลิปเอาเร็ว สำหรับมือนี้ว่าสิ
โอ้ลมแม่งโคตรนิ่งเลย
เอาไหมอ่ะพ่อไหมอ่ะ
อืม
<laughs> พ่อพ่อพ่อ